ก็มี กรณีธรรมทานแจ้งเพื่อทราบอ่าแจ้งเพื่อทราบจะได้ไม่ต้องสงสัย คือในกรณีที่เราแจ้งไปเมื่อสักครู่เกี่ยวข้องกับการที่ เรา จะซื้ออะไรจะทำอะไร เพื่ออะไร ทีนี้เนี่ย คำพูดของเราอ่ะ มันล็อกกับข้างบน ทุกอย่างจะลิงก์เพราะว่าทุกอย่างมันคือคำสั่ง อ่าคำสั่งเพราะคำสั่งออกมาจากปาก ทีนี้ในการทำบุญสร้างกุศลเนี่ย ของใครเป็นอะไรใดๆอย่างไร เราไม่รู้ เราไม่รู้ ใช้คำว่าไม่ล้ำเส้นชีวิตใครแต่สำหรับในกรณีของเรา สั่งปุ๊บได้ปั๊บ ถ้าเราบอกว่า เราจะทำ นั่นหมายถึงทีมพระผู้สำเร็จ ดวงแก้วองค์พระธรรมสำเร็จเขาพร้อมระบบปฏิบัติการที่จะเตรียมล็อก เรื่องเนี้ย อ่าเรื่องของเราเนี่ย คำพูดของเราจะถูกล็อกแล้วทีมองค์พระผู้สำเร็จเนี่ยทีมเอ่อดวงแก้วอะค่ะเขาก็จะลงอ่าประจำหน้าที่ของเขาแล้วเขาก็พร้อมที่จะ อ่า ล็อกสิ่งที่ใช่ อ่าล็อกสิ่งที่ใช่ทีนี้มันก็จะอนุมัติ ทีนี้ในการอนุมัติปุ๊บเนี่ย เวลาที่เราสร้างบุญสร้างกุศลเนี่ย ทำต้องได้ ทำจริง ต้องได้จริงสร้างเหตุให้เกิดผลจริง อ่าคำว่าได้จริงหมายถึงดวงแก้วที่เป็นดวงกุศลอ่าองค์พระธรรมสำเร็จองค์นากุศลเนี่ยก็จะดิ่งลงตัวเรา หมายถึงเรื่องเนี้ย คืออนุมัติ อ่าโดยที่ ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย ฉันแค่คิดแค่ว่า ฉันจะซื้อของ ของคนคนนี้ อ่าย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะคนที่ใช่อ่ะ คนที่ใช่อ่ะ มันจะไม่จำเป็นต้องพยายาม เพราะระบบคะแนนอ่ะคะแนนของคนแต่ละคนอ่ะ มันจะมีติดอยู่ที่หน้าผาก อยู่อยู่ที่หน้าผากทีนี้เนี่ยพอมันติดอยู่ที่หน้าผากอ่ะ ตั้งแต่เกิดมาชาติเนี้ยแล้วก็ปุเรนชาติจนถึงชาติเนี้ย แต้มคุณมีที่เท่าไหร่อ่ะ เขาก็จะขึ้นมาเป็นหน้าหน้าหน้าจอเลย อ่าขึ้นมาเป็นหน้าจอว่าจะได้ว่าคนนี้อะไรใดๆไม่เกี่ยวข้องกับของที่เราซื้อว่า มูลค่าเท่าไหร่ แต่เกี่ยวกับการที่ว่า ได้ได้ซื้อแล้วเอามาสร้าง อานิสงส์ได้ซื้อแล้วเอามาสร้างกุศลจริงๆที่ ที่ได้จริงๆ เราพูดทุกครั้งว่า เงินหรืออะไรใดๆที่ออกจากตัวเราอะไม่ง่ายนะ คำว่าไม่ง่ายหมายถึง คนที่คนที่ได้ไปอ่ะ หรืออะไรใดๆอ่ะ มันคือ โชคดี <laughs> อ่ามันคือมันคือมันคือโชคดี แล้วการที่เราได้ของเขามาแล้วเรานำชูดขึ้นไปได้สร้างอานิสงส์อ่ะ มันก็คือโชคดี อ่ามันก็คือโชคดีซึ่งทางโลกมนุษย์อ่ะ เราไม่ซีเรียสว่าใครจะมองอะไรใดๆยังไงในเหตุผลตรรกะของมนุษย์แต่สิ่งที่เราซีเรียสคือแต้มกุศล ที่เราสามารถที่จะชูดดึงของคน คนหนึ่งขึ้นมาแล้วก็เอาชูดขึ้นไปข้างบนได้ ถูกต้องบริสุทธิ์ยุติธรรมที่ตนเพราะว่าเวลาที่เราจะจับหรือแตะอะไรใดๆก็ตามหากมันไม่ถูกต้องมันไม่ใช่ มันทำไม่ได้ อ่ามันทำไม่ได้ มันทำไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยพอสิ่งที่เราพูดว่าเราจะทำอะไร ทุกอย่างจะถูกล็อกไว้หมดเลย <laughs> อ่าล็อกไว้หมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยบุคคลใดที่เรา ซื้อของที่ที่ร้านเขาก็บอกว่า มันถึงเวลาของเขา อ่ามันถึงเวลาของเขาแล้วมันก็ก็ถึงเวลาที่มันจะเป็นเป็นการจุดประกายสิ่งดีๆให้กับ อ่าให้กับตัวเขา อาจเราอาจจะได้เราอาจจะได้ซื้อขายกันหรืออาจไม่ได้ซื้อขายกันต่อหรืออีกหรืออะไรใดๆตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องของอนาคตเพราะว่า โลกใบนี้มันก็มีประชากรเยอะแยะมากมายอะนะอ่าที่จะต้องหมุนเวียนเปลี่ยนถ่ายหมุนวนมาเจอกันแต่สำหรับบุคคลใดที่เรายังไม่ได้ซื้อของหรือหรืออะไรใดๆเนี่ย ถือว่า เดี๋ยวก็ได้เจอไม่ต้องเสียใจมันก็จะมีการหมุนวนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเป็นเรื่องปกติ อ่าเป็นเรื่องปกติสิ่งที่สำคัญคือ การเก็บแต้ม อ่าการเก็บแต้มเราพูดเลยนะว่าคอนเซปต์คอนเซปต์ของเราอ่ะ ค่อนข้างที่จะชัดทีเนี้ยในกรณีการตัดสินอะไรใดๆเนี่ย ขึ้นอยู่ที่คะแนนของคนแต่ละคนเองที่อยู่ที่หน้าผากเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อเวลาเรา การทำบุญสร้างกุศล เราจะบอกว่ามันมีทั้งแบบใช้เงินและแบบไม่ใช้เงิน แต่สิ่งสำคัญเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เราจะใช้ในการทำบุญสร้างกุศลเนี่ย เราต้องทำได้จริงๆอ่าเราต้องทำได้จริงๆมันต้องได้มรรคได้ผลได้เหตุจริงๆนะคะคำว่าบุญ กับคำว่ากุศลไม่เหมือนกัน นะคะไม่เหมือนกันเพราะว่า สิ่งใดที่คุณเคยถูกสั่งสอนมาแบบไหนเอาวางไว้ตรงนั้น เอาวางไว้ตรงนั้นเราไม่ข้องเกี่ยวเราไม่ล้ำเส้นเราไม่กล่าวถึง แต่สิ่งที่เราจะกล่าวถึงคือในรูปแบบของเราใน สิ่งที่เราต้องการแล้วก็เงื่อนไขที่เรากำหนดในการ ที่เรา พิจารณา อ่าในการพิจารณาเพราะว่าในการเปลี่ยนแปลงแปรผันทุกสิ่งทุกอย่างมีเหตุและมีผลเสมอตรงเนี้ยต้องละไว้ในฐานที่เข้าใจไม่อธิบายนะคะเพราะว่า เออไม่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 ต้องการอธิบาย <laughs> อ่าฮะรู้ก็แค่นั้นการสร้างกุศลทุกทุกบาททุกทุกสตางค์ คือการเก็บแต้ม
สัญญานะ
แต้มกุศลให้กับชีวิตของตนเพื่อนำมาเบิกใช้ ในชีวิตตนในคราวครั้งนี้ นะคะบางคนก็อาจจะแบบเฮ้ย
นั้นจงดิ่งลง
ทำไมซื้อเยอะจังอะไรใดๆใดๆใดๆอยู่ๆก็ก็
ลงมา ปั่นปั่น
ก็ได้ซื้อ บางคนเอ้ยทำไมอ่าประมาณนี้ มันต้องกลับมามองที่ว่า
คูณเป็นเก้าแสน
เฮ้ยทำยังไงฉันจะได้เยอะกว่านี้ ฉันต้องพัฒนาอะไรใดๆ skill ด้านไหนเพื่อที่จะ ต่อยอดได้เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะเป็นระบบ ที่จะชูดให้คนแต่ละบุคคลนะคะเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องเสียใจไม่จำเป็นต้องดีใจแต่จงเข้าใจ ในทุกๆสิ่งที่มันเป็นไป นะคะเท่านั้นเลย ส่วนกรณีมนุษย์เนี่ยเวลาที่กุศลเนี่ยดิ่งลง ร่างสังขารสำหรับกรณีบุคคลที่ไม่ปฏิบัติ เป็นบุคคลธรรมดาตรงนี้จะไม่ได้รู้สึกอะไรเลย ไม่ได้รู้สึกไม่ได้รู้สึกอะไรใดๆเพราะว่า ในระบบปฏิบัติการในร่างสังขารเนี่ย จะสัมผัสไม่ได้แต่ว่าดิ่งลงไปไหมดิ่งลงไปแล้วนะคะดิ่งลงไปแล้วอ่า ส่วนมนุษย์ที่ปฏิบัติเขาก็จะสัมผัสได้ถึง energy อารมณ์ความรู้สึกที่เปลี่ยนไป จะถูกบูสต์พลังงานขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆกุศลคือการหล่อพลังงานเย็น อย่างเราเนี่ยร้อนนะคือคือใจร้อนนะแต่ เวลาที่เราโดนกุศลเยอะๆครอบเนี่ย ก็จะเห็นหน้าเรายิ้มยิ้มอย่างนี้ล่ะ อ่ะฮะแต่จริงๆตัวตนไม่ใช่ ตัวตนเป็นคนที่ใจร้อนมากนะแล้วก็เด็ดขาด ที่สุดในสามโลก อ่าต้องใช้คำว่าที่สุดนะเพราะว่าต้องยอมรับความจริงในสิ่งที่เป็นนะ ว่าเราเป็นแบบไหน แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นอ่ากายสิทธิ์สิทธิส่วนบุคคลหรืออะไรใดๆเป็นแบบไหนมันต้องยอมรับเมื่อยอมรับแล้วก็จงเข้าใจเมื่อเข้าใจปุ๊บก็รู้ว่าทำไมเราถึงเย็น ทำไมเราถึงเย็นทำไมเราถึงอะไรใดๆเพราะกุศล ด้วยกายสิทธิ์ของคำว่ากุศลเนี่ยครอบตัวเราไว้เป็นกายสิทธิ์ของเรานิวเคลียร์ก็กายสิทธิ์ของเราอ่า กุศลก็กายสิทธิ์ของเราครอบไว้ มันทำให้ทุกอย่างกลายเป็นบุญญาฤทธิ์ เก็ตปะ อ่ะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ระบบกรรมยุติธรรมเสมอทำอย่างไรได้อย่างนั้นแน่นอนค่ะโอเคจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะบาย